สวัสดีครับ ผมชื่อนายมนัสผลจันทร์ อยู่ชั้นปวส1ห้องกต141ครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการรณรงค์อนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างมาแค่ 3 วิธีนะครับผม ได้แก่วิธีที่1นะครับก็คือการประหยัดไฟนะครับผม ส่วนวิธีที่2นะครับก็คือการนำสิ่งของกลับมารีไซเคิลนะครับผม ส่วนวิธีที่3นะครับก็คือการปลูกต้นไม้เพื่ออากาศที่ดีนะครับผม โดยจะมีทั้งหมด 3 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 จะเป็นไงไปดูกันเลยนะครับผม วิธีที่1นะครับคือการประหยัดไฟนะครับผม ปิดไฟที่ไม่ได้ใช้ภายในบ้านในครัวเรือนนะครับ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายภายในบ้านนะครับ และยังช่วยประหยัดไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นด้วยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมเปิดไฟในครัวไว้ ผมไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ ผมก็ต้องปิดมันด้วยครับผม หลังจากที่ปิดไฟในครัวไปแล้วนะครับ เราก็ต้องมาปิดไฟในห้องต่อ เพราะตอนนี้ผมไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ห้องเลยครับผม เราก็ต้องปิดไฟแล้วก็ปิดพัดลมให้หมดนะครับ โดยเราจะไปปิดไฟกันเลยนะครับผม มันยังมีปุ่มอยู่ตรงนี้ครับผม ปิดไฟ ปิดพัดลมนะครับผม ปิดสายชาร์จแบตโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ ปิดไฟตรงนี้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมปิดไฟภายในห้องด้วยนะครับ ที่2นะครับคือการนำสิ่งของกลับมารีไซเคิลนะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างลังกระดาษนี้นะครับผม ปกติแล้วเนี่ยลังกระดาษเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้จะทิ้งไปเลยใช่ไหมครับ แต่โดยผมเนี่ยคือชอบเก็บลังกระดาษมาไว้ใส่ของต่างๆ ผมเก็บลังกระดาษมาไว้ใส่กระดาษโบชัวนี้ครับผมที่หมดอายุเรียบร้อยแล้วไม่จำเป็นที่ต้องใช้ครับผม ผมก็นำโบชัวนี้เอาไปรองน้ำมันครับผมในบ้าน เพราะว่าป้องกันการกระเด็นครับผมน้ำมันที่เปื้อนซิงค์ล้างจาน แล้วก็เปื้อนเตาด้วยนะครับผม แถมกล่องกระดาษนี้นะครับยังมีประโยชน์มากมายเลยนะครับผมเก็บมาไว้ใช้ดีกว่าเอาไปทิ้งนะครับ ประโยชน์ของมันเลยเนี่ยคือการใส่สิ่งของต่างๆ มากมายเลยครับผมใส่พวกเสื้อผ้าก็ได้นะครับผม แล้วก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับผมก็คือเป็นเชื้อเพลิงได้ชั้นดีได้เลยนะครับ การจุดกระดาษเนี่ย กระดาษเนี่ยมันบางนะครับผมทำให้มันเป็นเชื้อเพลิงไวไฟง่าย ดังนั้นนะเนี่ยถ้าเกิดใครไม่มีฐานผมสามารถใช้กระดาษได้นะครับผม และวิธีที่3ผมวิธีสุดท้ายก็คือการปลูกป่าและปลูกต้นไม้เพื่ออากาศที่ดีนะครับ จะสังเกตได้ว่ารอบๆตรงนี้ของผมนะครับเนี่ยหน้าบ้านของผมก็คือจะเป็นป่าเป็นต้นไม้นะครับผมเพื่อเป็นอากาศที่ดีให้กับปอดของเราด้วยครับแล้วก็จะได้สูดดมเข้าไปทำให้ไม่มีมลพิษต่างๆนะครับผมจะสังเกตได้ว่าตรงของผมเนี่ยก็คือไม่ค่อยมีรถราอะไรมาก เรื่องมลพิษต่างๆเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับผมจะเป็นการปลูกป่าไม้มีอากาศที่สดชื่นนะครับ ไม่ใช่แบบว่าอยู่ตามในเมืองนี้นะครับผม เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับป่าแบบนี้นะครับผม ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ